สวัสดีพวกเวรทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ยงขอนำเหนอคู่บอลโคตรโหดที่อยู่ในโหมดมุงมิงอย่างเลสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลที่แม่งนัดหวดกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตรง มาที่เจ้าบ้านเลสเตอร์กันก่อนเลยฟอร์มดีมาตั้งแต่ช่วงปีใหม่เกมไหนที่ว่ายากพวกเขากำราบเก็บสามแต้มมาหมดแล้ว คืนนี้เล่นในบ้านด้วยบอกเลยทีมเยือนเตรียมตัวสถานกับเกมบุกและแนวรุกที่จัดสรรหวังฟันสามแต้มเต็มๆมาที่ทีมเยือนอาร์เซนอลที่แม่งมีแต่แรงงานเด็กแต่วัยรุ่นพวกนี้นี่ฟอร์มโคตร perfect โดยเฉพาะฝั่งริมเส้นที่ความเร็วแม่งยิ่งกว่าแสง วิ่งแซงแนวรับฝุ่นตลบ ผลงานที่ผ่านมานี่ก็สุดจัดเกมนี้น่าลุ้น เกมนี้ยงว่าอาร์เซนอลมาแน่ ก็ขออภัยไว้ณ channel YouTube แห่งนี้ด้วยนะถ้าหากว่าคำพูดและวาจาของโยง นั้นได้ไปจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อความรู้สึกของทุกๆท่าน และก่อนจะปิดคลิปไปนี่โยงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โยงด้วยเถิด